สวัสดีทักทายทุกคนเด้อครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิปลูกข้าวโพดครับปลูกแตงกับข้าวโพด นี่ข้าวโพด โพด กาใส่แผงซ้ำงามงามพี่น้อง ก็พ่อปลูกแล้ว ฟังเสียงอัน นกไปนำพร้อมนกเขาฮ้องพี่น้อง ที่นี่เป็นหมักแตง แตงหมักแตง อากาศดีดีครับยามมื้อเช้าครับ หาคลิป ส่ง งานก่อนครับ หาคลิปส่งงานก่อน ผู้กับของสวนย่างมาแล้ว <laughs> ปลูกกันข้างๆสายน้ำหยดนะพี่น้อง
นี่แหละปลูกว่าน
โอ้ไข่อยู่ฝนตกฝนตกลงมา ดินชุ่ม
ตกละหญ้าสิพุดขึ้นแล้วแต่เบิ่งเป็นหยัง
แต่ว่าตกแห้งอยู่แต่ว่าบ่โดนไหมพี่น้อง โอ้สุ่มลงเลิกอยู่เว้ย
ปลูกแตงนั้นนี่ก่อน
ปลูกแตงปลูกแตง
เดี๋ยวน้ำเดี๋ยวนี่นะนี่เดี๋ยวเท่านี้
<laughs>
ว้าว
หน่อยคือนั่นก็สิปลูกข้าวโพดเบิด ยาย ยายแล้วก็ผู้หนึ่งยาย ผู้หนึ่งเป็นผู้ปลูก ก็ของสวนยาย
พื้น
<laughs> เอาเบา
พื้นเบี้ยนี่ปลูกให้มันเพียงพื้น บ่ให้ลงหลุบลงพุ่นบ่ยามหน้าฝน
อืมอืม
มันสิเลิกมันสิเงา
อืมอืม
มันสิตาย
มัน
คอยจับเป็นที่สุดมากที่สุดเลยมันบ่ค่อยแตก
<coughs>
คอยเฮ็ด
ปลูกได้วันพี่น้อง ไก่ไปไหนนี่ไก่สายน้ำหยดสิติ
ออกมาจากนิ้วนึง
ข้างๆหูมันบ่หูน้ำหยดบ่
มาค้างเอาตรงที่ได้ก็เอาไปโลด
นี่เนาะ
นิ้วนึง บ่มันเหนียวลงเลิก คักอย่าไปจกแบบว่าลงบึมลงคัก ปากมันน่ะให้เพียง เพียงพื้น
โอ้
เออ นี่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 ปลูกงามนี่ นี่ สมมติว่านี่เห็นบ่ นี่จังสี่เราเอา ดินทางไม้ไปถมกบจังสี่เอา พิถีพิถันดิมันจังค่อยยั่ง นี่จะว่านี่นี่ ปากมันนี่เพียงนี่อ้วนนี่
โอ้เพียงกับปากพอดี
เพียงกับอันนี้
แล้วก็ถมไว้
อืมเอานี่มาดินทางไม้มาถมจังสิ
โอ้พี่น้องนั่นน่ะเห็นบ่
ปลูกนาผลนี่นี่ เฮาบ่มันบ่มันจกลงเลิกแล้วบาดนี้บำลง
บ่ซั่นบ่ซั่น ตายแน่นอนบ่
ตาย
คันลงลึก
เออ บานเฮาจังค่อยกบเงามันเอาต่อมาบัดนี้ไง
โอ้
นี่ล่ะวิธีปลูกนาผล
พวกนี้มันเป็น
อันมันบาดมันใหญ่ เฮาจังมาเอาบักจกมากบเงามันอีกเทื่อนึงใส่ปุ๋ยกบเงา
อืม
อืม มองได้มันต่ำคักๆอะเขี่ยดินลงอย่า อย่าปลูกอยู่หม้องหลุมคัก อืมหม้องนั้น นี่ละนี่ละ อืม
แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจให้ทุกคนเด้อครับเนาะ สู้ๆต่อไปครับ เดิน ท้อได้แต่ว่าห้ามถอยนะครับเนาะ สวัสดีครับ